ทำไมมันเงียบจังวะ โอ้หา10กุญแจ10ดอกเลยเหรอ มี glow stick ขึ้นด้วยอู้ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Slender Man หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานแล้วแม่งออกภาคใหม่ภาค อะไรมาเต็มไปหมดเลยครับสำหรับภาคนี้นี่ชื่อภาคว่าอะไรวะ เดี๋ยวก่อน Claustrophobia phobia แม่เบี้ยอะไรก็ไม่รู้ช่างมันนะครับก็เรามาอยู่ที่ เขาวงกตถามว่าเขาวงกตคือใครครับเขาวงกตคือ นักแสดงชื่อดังของไทยเราเนี่ยครับเธอชอบเล่นบทบาทเซ็กซี่เซ็กซี่นะครับ เฮ้ยนี่มันตักบงกชนี่หว่าเฮ้ยนี่รูปใครอ่ะผู้ร่วมชะตากรรมเหรอ ไอ้รูป <coughs> รูปบนสุดนั่นแม่งไม่ใช่เลยครับแม่งไม่ใช่เลยครับโอเควันนี้เราจะมาตามหาไอ้ตีนะครับไอ้ตีตัวสูงๆตัวขาวครับใส่สูทนะครับไอ้ตีอะครับโอ้ไม่กลัวหรอกครับเราเป็นลูกผู้ชายไม่เคยกลัวตายไม่เคยกลัวอายชอบความอันตรายเล่นปืนเล่นพายเล่นไฟผู้หญิงสวยโบราณก็บอกว่ายังแสนอันตรายเหมือนกับไฟพร้อมเผาผู้ชายวอดไว เจอสวยมีสไตล์อะไรกับไฟรีบเข้าไปทานกับไม่ใช่ผู้ชายกี่อายรีบกินน้ำลายแข้งขาพันกันเถอะร้อนมันกับไฟแล้วก็ไวไฟเหมือนน้ำมันเสียงเริ่มมาแล้วครับแม่งเริ่มไม่เงียบแล้วครับเริ่มมีเสียงตึง ตึก ตึก ตึงนี่มันรูปปั้นอะไรอ่ะ รูปปั้นนี้มันมีที่มาที่ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันแขนไอ้ตีนี่หว่า อุ้ยคุณผู้ชมครับตอนนี้พี่ตีเราโดนรูปปั้นแดกไปแล้วครับ <laughs> เราจะทำในนี้ครับตีออกมาอ้าว ไอ้ตี กูจะช่วยมึงออกมานะเนี่ย อีห่านเอ้ย โหเอ้ยเจอไอ้ตีทำตัวแบบนี้อ้าว อี โอ้ยมันเกิดคนละที่ซะด้วยครับเนี่ยโอ้โห มึงการลอกกันบ้านอ้าว ลืมไปทิ้งเอาแล้วก็มาทิ้งตรงนี้มันมีประโยชน์อะไรเนี่ยโอ้มาทิ้งตรงทางตัน พระเจ้าจอร์จ จะไปหาตรงไหนครับทีเนี้ย อีเขาอีตักบงกฎนี่ทำไมมัน โอ้หลายแยกเหลือเกินครับเนี่ย มีหลายตรอกซอกซอยเหลือเกิน เฮ้ยแล้ว อีศาลานี่มันมีไว้ทำอะไรวะพักผ่อนหย่อนใจอ่ะ พักผ่อนจากอีตีนั่นได้เปล่า แม่งเอ้ยตีไม่ได้หล่นมาจากฟ้านุ้ย เฮ้ยพระจันทร์ก็เต็มดวง ดูไกลๆแม่งหน้าเหมือนไอ้ตี รูปปั้นอยู่ข้างหลังแล้วครับตอนนี้ จะไปหาตรงไหนวะ ศาลานี่มันมีเพื่ออะไรเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ว่าเรา มาแล้วเหรอมาถึงแล้วเหรอ โอ้เอาอย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อย ยังไม่ถึงเวลามันเหนื่อยตอนนี้เหนื่อยแล้ว Slender มานี่มันงานงอกเลยเนี่ย เฮ้ยกุญแจมันหายไปไหนวะเปิดปิดไฟได้อ้าวเปิดเดี๋ยว เอาทำไมมันเปิดเปิดปิดปิดวะเดี๋ยวเอาใหม่ โอเคมันไปกดยำๆนี่มันเปิดปิดเปิดปิดเลยครับ เธอมันเป็นกุญแจ ที่หายนี่ไม่หายแล้วพูดถึงมันเจอเลย เก็บปุ๊บแม่งเสียงกลองก็มาเลยครับเก็บกี่ดอกถึงเสียงระฆังจะมาเนี่ย โอ้ซ้ายขวา แม่งเอ้ย เหนื่อยล้าเต็มที ไม่เห็นปลายทาง ทำนี่ปลายทาง ปลายทางขอบใจเธอที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา ต้องขอบใจโอ้ยขอบใจไอ้ตีไอ้ตี ไอ้ตี ไอ้ตีวัดไซอย่าเพิ่งทำร้ายกู โอ้ยมากันไม่ให้สู้ไม่ให้เสียงมาถึงกระแทกหน้ากันเลยเหรอ เอาซะกูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย โอ้โห ต้องมาหาที่พึ่งทางจิตใจโดยการสวดมนต์ขอพรกับรูปปั้นนี้ครับรูปปั้นผู้กิน Slender ผู้กินไอตี แม่งเอ้ยทำไมมันเดินไปเดินมาเหมือนมาที่เดิมวะ หรือกูหลงเนี่ย หลงอีกแล้วเหรอ glow stick แม่งมีไว้แล้วไม่ช่วยทำอะไรเลยครับอุ้ย นี่ ดอกที่3แล้ว ดอกที่3แล้วเสียงระฆังยังไม่มาอุ้ย อุ้ยระฆังไม่มาแต่ไอตี ไอตี อุ้ยแม่งยังอยู่อีก อย่าทำกูเลยอุ้ยเอาแม่งตันชิบหายอุ้ยทางนี้ทางนี้ อู้ ไอตีเอ้ยไม่ให้กูเดินสะดวกเลยนะเนี่ย มันจะไปหักเลี้ยวหลบทางด้านซ้ายมันยังมาตันอีกโอ้มึงขยันมึงความคิดเข้าท่านะที่มายืนดักกูเนี่ย โอ้อย่าตามมาเลยไม่มีอะไรแล้วแล้วควรจะทำยังไงวะมันมีอยู่4มุมเนี่ยเราไปทางไหนของ รูปปั้นแล้ววะ ทางนี้มาหรือยังครับด้านข้าง อย่างมั้งลองดูครับ โอ้ทางมันนี่ไม่มีอะไรเป็นที่บ่งบอกเลยว่าเราควรจะเดินไปทางไหนเฮ้ยนี่โอ้โห ดอกที่4ดอกที่4เสียงระฆังก็มาแล้วโอ้โห ไม่ชอบเลยครับอย่างงี้ ไม่ไหวแล้วเอ้ย glow stick อยู่นั้น แสดงว่าเราไปแล้วเฮ้ยอ้าว ทำไมมันที่เดิมตลอดเวลาวะ อีรูปปั้นหลอกกูใช่ไหมเนี่ย ลองไปด้านหน้าดูไหมวะ ลองไปด้านหน้ารูปปั้นดูครับ หน้าในด้านหน้านี่แม่งด้านไหนวะ ด้านหน้าด้านนี่ตรงนี้ครับหน้าด้าน เฮ้ยอย่านะผอม อีผอม อีตีโอ้โหอีตีอยู่ข้างหลังกูนี่โอ้แขนมันเริ่มงอกแล้วมันเริ่มมีหนวดแล้ว มันเริ่มมีหนวดแล้ว อีตีอย่าพึ่งมึงอัปเกรดแล้วใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น พี่มาดีพี่จะมาเอากุญแจไปขาย แล้วจะส่งน้องเรียนหนังสือเองน่ะมันไม่มีลูกตาจะอ่านหนังสือได้วะ เฮ้ยทำไมไฟดับเฮ้ยอย่าเพิ่งหมดไฟหมดตอนนี้ยังไม่หมดไฟ มึงจะทำจอกูช็อตหาพี่มึงเหรอ เก็บได้4 ดอกโอ้โหเล่นไม่เคยจบอะครับเกมนี้ พอเลยภาคนี้แม่งเล่นยากชิบหายเลยครับมาเล่นภาคอื่นกันตอนหลังกันครับตอนนี้ซีเกนเดย์เจอปืนเจอตีกันทั่วหน้า